เฮ้ย เจ้า จะกินไปไหนนี่ไงลูก
มาพี่ตักเอง
ตักเป็นเหรอ อยากกินรสไหนก็ตักเลยเอาเป็นบุฟเฟ่ครับ เอาไหนอีก เอารสเดียวเหรอ เอารสไหนอีก มาแม่ตักให้เอารสไหนรสสีชมพู
เอาคือรถเลย
มาเดี๋ยวแม่ตักให้มันแน่นมาก เอา
ฮะ
เฮ้ยระวังตก ระวังตก เอาอะไร เอาช็อกโกแลตด้วยไหม
เอาแค่นี้
เอาแค่นี้แหละ
ตั้งเลย
ไปนั่งตรงนู้น นั่งไปนั่งเก้าอี้นี่ โอเค กินเลย เดี๋ยวไม่เอาอีกถ้วยนะกินสองถ้วยนะ นะ
นะแม่จะเอาอยู่
กินสอง ไม่ลูกอ่ะต้องกินเยอะๆเขาเป็นบุฟเฟ่ต์กินเท่าไหร่ก็ได้
กินห้าถ้วย
โอเคอร่อยไหมอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ พี่เฟยเอารสอะไรกินรสเหมือนน้องอยู่แล้ว น้องก็กินรสเนี้ยน้องไม่เอารสนี่เหรอ หน้าชาเขียวก็น่ากินอยู่แล้ว น้องพีทก็กินอันนี้แหละสองถ้วยแล้ว สองคนพี่น้องนี่กินเหมือนกัน อันไหน
สามถ้วยมัน
ได้แต่ก็ตะกินให้หมดนะไปตะกินต่อ ดูถ้วยพี่เฟรนใหญ่ๆมาก ไปดู
แล้วพอแล้ว
ใส่ท็อปปิ้งก่อน
เอาดีซีเอา เอาดีกว่า ว้าวน่ากินดู
โอ้ยน่ากินจังไปโน่นไปโน่นไปกินถ้วยตัวเองเลย
อร่อย อร่อยมาก
มีถ้วยแบบนี้ด้วย
นี่ไง อร่อยจ้า
ลงโรยท็อปปิ้งดีๆ
เฮ้ยตก โอ้ดี
เปิดดีๆนะมันแน่น
อืมเย็นเจี๊ยบ
เอาช้อนว่ะเนาะช้อน ช้อนอยู่ข้างล่างนะ
นี่อย่างเดียวแล้วแค่อย่างเดียว โอ้โหดูดิห้าตักแบบใหม่
ไม่ใส่นี่หรอเนาะ
นี่ดิห้าตักแบบใหม่
ช็อกโกแลตโรย
อร่อยเมื่อกี้ฉันเจอลูกฟังเปรี้ยว
นะโรยงามๆนะเอามือ
โอ้ยนี่ลูกแดง อันนี้เราแดง ใช่
ลูกจะเอาอะไรอีกไหมน้ำน้ำอยู่ตรงนี้ แก้วอยู่ตรงนี้เนาะ น้ำแข็งอยู่ในสีฟ้า วุ่นวายจัง เอาเลยเนี่ยของพี่เฟยน่ากินมาก
มา
กินเร็ว วาดรูปไอติมแล้วก็เขียนว่าอะไร มันคืออะไรท็อปปิ้ง
อีทุเรศมาแค่แค่ว่า
เนียนโย นี่ได้แล้ว
เขียนด้วยสิน้องพีท
ไม่
เขียนว่าอะไร
ดีมาก ไม่ไม่อร่อย อร่อย อร่อยเขียนยังไงอ่ะ
ออ่างรอเรือไม่เอก
อ๋ออ่ะรอเรือ ไม่เอก อร่อยมันอ่านคำว่าอร่อยเลย
รอเรือ
ออ่าง ยอยักษ์ อร่อย
แล้วรอเรือหายไปไหนอะเขียนยัง
อ้าวกูเขียนรอเรือได้ไง
ไม่เอกมาอยู่ตรงที่ไหนรอเรือไม่ใช่เหรอ
ไม่เอกมันต้องอยู่ตรงที่เราเรือสิ
ผิด ลบยังไงอ่ะ
ไม่ต้องลบแล้วครับติดเลย ไม่ต้องลบแล้วครับ
เฮ้ยรู้แล้วเท่านี้
ไม่ต้องลบแล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องลบไม่ต้องลบยาตรงนี้มันไม่สวยแล้วเนี่ย
มันไม่สวย
นี่ อร่อย
อร่อย
โอเคหรือยัง ภูมิใจหรือยัง
อยาก เฮ้ยทำไมเขาวาดได้
เขามีความ